ครับมื้อนี้สวนเกษตรหนูละมุนสองนะครับ มาขุดหน่อกล้วยให้เพิ่น เตรียมนี่ อุปกรณ์ ถุงมือนะครับแล้วก็นี่ ลูกสมุนเต็มเลยครับ อืมเห็นพ้นยางมาว่าได้เต็ม ไก่เนี่ยคุณ วายเป็นหยังปกตินี่ขึ้นขี่ทั้งอูได้เนี่ย มื้อนี้บ่ปกติ เมื่อกี้นี่ขึ้นอูนี่ขึ้นลักษณะแบบนี้ นะครับ บ่เหลืออ้อมไปก็บ่เหลือกล้วย เห็นบ่คุณเริ่มขึ้นแล้วถึงอู ขึ้นอูบ่ได้นะครับ สิขุด นี่นะครับบางๆยุคโควิด ตัดหญ้า เพิ่นสั่งหน่อกล้วยไว้นะครับเขาไปขุดกล้วยให้เพิ่น หลายเติบ นี่ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ กล้วยหอมทองนะครับเริ่มใหญ่คักแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ พุ่นทายาทกำลัง ต้นน้อยๆนะครับ กล้วยกำลังออกหลาย ยังหมดกัดเด้อ <laughs> น้ำว่านะครับ ฤดูนี้ลูกค่อนข้างสิใหญ่อยู่เด้อ ขนาดบ่ได้ปิดขวัญหมู่นี้ออกนะครับลูกอะ ต้นทนสมบูรณ์ดีนะออกบ่หลายท่านออกหลายวีนี่ก็ ไม่เยอะ เนี่ยอันนี้เป็นน้ำว้าเตี้ยนะครับ น้ำว้าเตี้ย ปลูกพอได้กินได้ขายได้เนี่ย น้ำใบก็ขายได้ นี่นะครับอันนี้หน่วยที่นะ นี่เตี้ยว่าเตี้ยนี่ นี่มือผมนี่ นี่ไรผมนี่เตี้ยว่าเตี้ยบ่ต้องแต่ต้นมันใหญ่ดีอะบ่มีหักนะครับนี่น้ำว้ามันบ่มีหัก อู้นนะครับ ไก่ใด นี่ล่ะมันต้นมันเตี้ยล่ะ มันต้นมันมันต้นใหญ่หักเนี่ยต้นที่เตี้ย นี่ออกปีแล้ว ออกปีแล้วเนี่ย เทพนมนะนี่คุณในเพิ่นเนี่ยอันนี้หน่วยมันเหลืองอะไรแม่เนี่ย เทพนมนี่แม่ มันสุกอะไรเนี่ย สุกแล้ว นี่ สุกแล้ว นี่หน่อมันสิคุณในเพิ่นนะครับเทพนม นี่แนวพันธุ์เตี้ยหมกฮุงอยู่นี่ก็เตี้ย บ่แม่นสมัยคนไทยดื่มนมเนี่ยแต่อย่าปลูกให้มันเตี้ยนะ นี่พริกนะครับสวนหลังบ้านนี่แม่เรากำลังรดน้ำอยู่ อันนี้ อิหยังก็ อันนี้สิคุณให้เพิ่นเนี่ย คนสวน ปลูกบักเขือกับบักพริก กำลังปลูกพอได้กินอันนี้กล้วยดำ เนี่ยครับที่สิคุณให้เพิ่นเนี่ย ต้องเอาต้นน้อยเด่นต้นใหญ่มันทรงแพง เอาต้นน้อยนะครับ หาต้นนี้หน่อยคุณให้เพิ่น นะครับนี่คนขุดซอย คนขุดกล้วยซอย กำลังขุดน้อย กล้วยน้ำว้าดำเนี่ยครับนี่
ว่าเตี้ยเขาก็อยากได้นะบอก
ว่าเตี้ยเขามีแล้วท่านว่า โอ้เห็นทรงนอนน้ำว่าเตี้ยไปนอนหนึ่งก็เต็มกล้องท่านแล้ว นอนใหญ่ครับ อันนี้น้ำว้าดำนะครับ ส่งไปพี่เป็นสั่งจาก ภาคใต้ ส่วนนี้บ่มีอย่างแพงนะครับ ราคามิตรภาพครับ โอ้เลือกขนาดได้ถมดินไหมเนี่ย เอาต้นใหญ่คือต้นน้อยดัน
สองต้นเหรอ
แมน
ไม่ดูเฮียกัน
ไอ้สี่ต้น
ฮะ
ข้างนอกอีกเตี่ย
อันใด
นอกนอกนอกมีบ่พอ
เอานอนไหมติดคู่กันเนี่ยเห็น เอาคู่ใด
นะครับ เดี๋ยวสองนี่คู่นี้เราก็อันนี้มันสี่สี่ต้นเด้อ
เอาที่ต้น
สี่ต้น ฝั่งนี้น้ำข้างกัน
มัน ต้นใหญ่อีกเหรอ
โอ้ไปขุดซอยกัน นอที่สี่ <laughs> ย่างตายออกนะครับ ได้ สี่นอแล้วนะครับกล้วยน้ำว้าดำ พอสมควรเมื่อ ก็จะได้แต่ละนอ นะครับขุดลึก นะพอประมาณนะ นะครับ ครับผลงานแปดนอมื้อนี้ บ่ได้พอคนซอยแม่นตาย นี่นะครับแปดนอผลอีกสองนอนะครับมีกล้วย กล้วยครั่งนะครับกล้วย เทพนมแล้วก็กล้วย กล้วยดำนะครับน้ำว้าดำ นะครับมันกำลังออกลูกออกผลอยู่ด้วยน้ำว้าดำออกเรื่อยๆครับกอมใหญ่ พุ่น นะครับเดี๋ยวเขาสีดำไปเรื่อยนะครับ พุ่นปากช่องหาศูนย์ สูงขนาด นะครับแต่เครือใหญ่นะครับ เครือหนึ่งสิบ ปุ่นตัวพุ่นนะครับสมบูรณ์นี่หอมท้องคอหักยังยังยังที่สุดกว่า นะครับ ปลูกหลายอย่างนี่สวน สวนน้อยๆทั้งสองงานนะครับ น้ำใหม่น้ำใหม่ก็ได้ขายทุกมือด้วยเนี่ย โอ้มันทุกมือหรอกทุกมือที่แม่ค้ามาหานะครับ มีนอมีอย่างขึ้นหลายเรื่อยๆนะครับแหนงขายได้นะครับแหนงหน่อยๆมันขายได้ อืมลังขึ้น สุบลกสุบลบนะครับหน่อใหม่ให้จะน้อย ใหญ่ๆเลย นะครับ ดินดี อันนี้มะเขือแม่หัวตะลง นะครับเราหดน้ำไปบางหันละ นะครับ วู้นบานหน่อยคอยนั่ง ได้หลังคามันนี้น้อยหนึ่ง นะครับ เอาเจอกัน คลิปหน้านะครับคลิปนี้มัน ขุดกล้วยคนขุดที่ตายแล้ว เมื่อยครับ พี่น้องตัดกล้วยเทพนมลงมันสุกคาเกลือแล้ว นะครับเอามือค้ำได้เลยดาว <laughs> ลมใส่หัวเลย เออแล้วเขาเห็นกันแหละ นี่นะครับเทพนมฤดูแรง <laughs> ตัดลงรถ <laughs> ตัดบักพริกด้วย <coughs> กล้วยเทพนมแรงฤดูแรง มันเกิดตอนมันแรงเสร็จแล้ว โอ้เหลืองอุ้ยเลย เอาไปบ่มอยู่บ้านดับ
เครื่องฉีดยาเนี่ยกับ เครื่องหัก
อีหยัง
เครื่องฉีดยาเนี่ย
แต่ต้นมันถิ่มนะครับเอาไปกันเนาะบ่มีประโยชน์ต้นกล้วยออกเครือแล้ว บ๊ายบาย
ยังไง
กินแล้วบอกรสชาติแบบนี้เป็นไดรสชาติจ้า
รสชาติแซ่บ
<laughs> เป็นไดรสชาติ
จ้าไม่แดกว่าอะไรแล้ว
กินกินแล้วคือซื่อๆอยู่
สองสามสามหน่วยบอกจ้า หวานวะ สองสามหน่วยบอกจ้า รสชาติดีกินให้เขาเลยนี่
<laughs> รสชาติดีกินแล้วก็ บ้าน
เห็นอยู่วัด พญาป้า มันงามเนาะมันเลย